นะครับส่วน ชุดบอลโลกพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราโบกใหม่เป็น 12 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็จะไป
ไทยทั้งสองชุดด้วยความชื่นชมนะครับว่าการประกาศรายชื่อโดยหัวหน้าสตาฟโค้ชคือพี่โก้นะครับว่ามีใครบ้างแล้วก็มีแผนการฝึกทำงานตรงนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงโค้ชแท็กด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของได้ทั้ง
นะครับ อาจจะเดินทางตามมาอีกทีหนึ่งนะครับนะ
นะครับซึ่งก็เราก็จะใช้ชุดใหญ่ของเรานั้นในการที่จะเป็นการอุ่นเครื่องไปด้วยนะครับที่ ปากช่องนะครับแล้วก็เตรียมการเดินทางไปนะครับอันนี้ก็ขอให้น้องๆนักฟุตบอลได้รับทราบว่าการวาง
ฟุตบอลของเราก็ขึ้นมาชุดใหญ่หลายคน แต่วันนี้ด้วยสักก็คือ20 คนเนี่ย นะครับเป็นชุดเก่าประมาณ13 คน เรามีเสริมจากชุดโอลิมปิก นะที่คิดว่าจะเป็นการผนึกกำลังเพื่อที่จะได้ป้องกันแชมป์ นะครับนะ ธนบูลเกษาทำทีมทุกชุดให้เป็นในรูปแบบเดียวกันนะครับฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า เจอเวียดนามเจออินโดนะเจอไต้หวัน เจออิรัก พี่เชื่อว่าความรู้สึกของพวกเรา ขอบคุณ ท่านพลเอกสุรเชษฐ์นะครับที่เล่นกับเวียดนามแล้ว นะครับเป็นระดับหนึ่งแต่เสียดายโอกาสนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ เพื่อที่จะให้คุณบินไกลที่สุด
หนึ่ง